ZAAB TODAY
คุณผู้ชมครับสีสันโซเชียลนะครับพาคุณไปพบกับสิ่งนี้ ผมก็เพิ่งทราบว่าเฮ้ย
อะไรอ่ะ
คุณเคยดูพวก Transformer ไหม
ดู
มันจะมีพวกหุ่นยนต์หุ่นยนต์ใช่ไหม
หุ่นยนต์ แปลงร่างได้
มันจะมีดังหลายตัวนี่
อืมอืมอืม
มีชื่ออะไรบ้างอ่ะมีพรามเนี่ยดังแน่ๆ
อืมอืมอืม
ออปติมัสใช่ไหม
ใช่ใช่ออ t ติมัสเออ
นะ ผมเพิ่งรู้ว่าพี่เขาอ่ะ
ทำไมคะ
เฮ้ยช่วงนี้เขาอยู่เมืองไทย
จริงเหรอ
<laughs> แน่เกมอ่ะ เกมอ่ะ
เชื่อคนง่ายไงจริงเหรอ
จริง
จริงอ่ะ
โอ้โหมีภาพยืนยันมีภาพยืนยันฮะหนุ่มคนหนึ่งฮะขับรถเข้าไปในซอย แล้วไปเจอพี่เขาแต่ปกติเขาจะมากันหลายตัว
เออ
หลายคนเรียกว่าอะไรดีอ่ะ
เออเออเออหลายหลายตัวหลายตัวอะ
หลายร่างนะอันนี้มาแค่หนึ่งฮะไม่รู้มาธุระอะไร ไปดูพี่เขาเอาเชิญเชิญเชิญ
นี่เจออะไรวะเนี่ยแต่ละวัน แต่ละวันในซอยเนี่ยฮะ นี่ล่าสุดเจอทรานส์ฟอร์เมอร์อะไรอะ ออกมาเดินอยู่กลางถนน คืออะไรออปติมัสไพม์ โอ้ โอ้
เป็นไงเกม
พี่มาจากไหนอ่ะ
โอเคนะพี่ไม่ได้โกหกนะ
เออพี่มาจากไหนพี่ไปทำภารกิจมาเหรอหรือยังไง
ใช่แล้วคงเหนื่อยดูเดินดิ คือเพิ่งปรับเราร้ายมาเข้าใจป่ะแล้วสัตว์ประหลาดมันหลายตัวไงคือแบบเฮ้ยโอ้โหเหนื่อยจังเลยอ่ะเนี่ยฮะตัวใหญ่ไหมดูจากรถเข็น
เออ เฮ้ยใหญ่จริง
เฮ้ยเห็นไหมใหญ่ไหมเห็นไหมดูค่อยๆเดินไปฮะเหนื่อยเหนื่อยใช้คำนี้แหละแล้วมันระยะดีดีฮะเห็นรถมาก็โบกใช่ไหม
เฮ้ย เออเออเออ
โบกไปเลยครับไปเลยครับผมเหนื่อยผมเหนื่อยเดินไปเรื่อยๆเมื่อกี้ท่าอะไรจาพนมเหรอ
นี่ เออ
ผสมผสานเยอะเหลือเกินนะ
เออ
นี่ฮะนี่ acting ไปไงสุดยอดไหม
นี่คือตอนที่ปฏิบัติภารกิจใช่ไหม
ใช่
แต่เมื่อกี้คือภารกิจเลิกแล้ว
อันนี้ภารกิจเสริม เป็นมาเป็น street performer ต่อ
เออ
พวกแสดงริมถนนน่ะ
อ๋อ
นี่เห็นไหม ไอ้มีเต้นด้วยเห็นไหม
อ๋อ
เมื่อกี้น่าจะอะไรอ่ะเมลอนมันเนี่ย เพราะมันมีเด้งๆหรือหมูเด้งหมูเด้งอย่างนี้ป่ะ
เอ อเอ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 อ
น่ารักนะ
อ๋อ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 เขาที่แบบ
เนี่ยฮะ ยามว่างจากการปราบเหล่าร้าย
อืม
<laughs> รับจ็อบเพื่อสร้างความบันเทิงนะ
อื
ไอ้เรื่องที่คุณจะไปให้ทิปเขามันอีกเรื่องนึง
ม ค่ะ
ก็ถือซะว่าเป็นการช่วยค่าน้ำมัน
เออเออเออ
แบบว่าน้ำมันในเครื่องเขาอะมันต้องใส่หล่อลื่นไง
เดี๋ยวเหรอจ๊ะเหรอจ๊ะเหรอจ๊ะอืม
เดี๋ยวมันฝืดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะโยก
อืม <laughs> นี่คงฝืนแล้วเนาะตอน
แบบ
<laughs> ตีสองอ่ะ
อันนี้เพิ่งปราบมา ปราบสัตว์ประหลาดมาคุณจะช็อกทำไมอ่ะเขาบอกให้คุณไปอยู่นะเขามารยาทดีนะ
เฮ้ยถ้าตีสองเจอแบบนี้ก็ช็อกเหมือนกันนะ อะไรอ่ะ จะมาทำไมตอนนี้ก่อนเห็นไหม แต่ละมือแต่ละเด้น่ะเออ
เอ้าเห็นอย่างนี้นะคนดูไป 7.1 ล้านวิว
โอ้
ดูไปเยอะมาก
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แล้วเขาแซวนะเขาบอกว่าน่าจะเป็นการทดสอบระบบ
อืมอืมอืม ค่ะ
<laughs> เตรียมจะออกไปรบ
อื
เตรียมออกไปรบไง
ม
ทดสอบระบบหน่อยลองเอามาเดินดูที่มันคล่องไหม
พี่พาม พี่พาม
อะไรเงี้ยก่อนที่จะเหาะขึ้นไป
เออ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 
แล้วไปปราบเหล่าร้าย
นี่ไง
บางคนบอกอุ๊ยเป็นบุญนะเนี่ยได้เจอพราหมณ์ตัวเป็นๆเอาเป็นบุญนะ
เหรอ <laughs> จริงเหรอเกมอีกแล้วเกมอีกแล้วเออ เออเป็นบุญเป็นบุญ
แต่บางคนก็ไปแซวเกินไปอ่ะ
อืมอืมว่า
บอกถ้าตัวจริงน้องบินได้มาเดินให้เมื่อยทำไม
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวไม่แน่นะไปพูดแบบนี้เดี๋ยวพี่เขาบินจริงนะเออ
อะไรอ่ะ เขาบินไปหานะ
เอาจริงเอาจริงเขาทำได้นะเออ
ไปหานะคุณต้องจ่ายทิปนะ ช่วยค่าน้ำมันเขานะ7.1
อ่ะ
ล้านวิวอ่ะ
โอ้ยตายตายเอามาดูอีกหนึ่งคลิปค่ะสีสันโซเชียลอันนี้นะคะเป็นของเด็กนักเรียนค่ะที่กำลังจะสอบแต่ว่าเธอบอกว่าคติประจำใจเนี่ยนะคะไม่เน้นอ่านหนังสือแค่จ้องก็พอ
ครับ ฮะ ครับ อุ้ย
วันสอบเนี่ย นำเอารูป
ฮะ
พระที่บ้านไปโรงเรียนด้วย
อีกแล้วเหรอเคยเจอมาทีนึงแล้วนะ
อาจจะเคยเจอแล้วใช่ไหม
เคยเจอแล้วตอนนั้นน่าจะเป็นภาพของหลวงปู่ศิลา
เออ
ใช่ไหมอันนี้ใครอ่ะ
อันนี้หลวงปู่เดี๋ยวพี่ก๊อฟไปดูแล้วกัน
ได้
นะคะแล้วก็ไม่ได้มีแค่รูปหลวงปู่เท่านั้นนะคะมีรูปประคำมีบทสวดใดๆเรียบร้อยแล้วก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยสอบคราวนี้ฉันจะผ่านบ้างวะ
อุ้ย
ไปดูกันค่ะ
ครับ
มึงว่าวันนี้สอบผ่านปะ ไม่รู้อะทำไมอะ มึงดูของที่กูเตรียมมาดิ กวนเชิญพระในห้อง เขาได้รู้ว่ากูเป็นลูกศิษย์ กูมีบทสวดด้วยนะ ยังไง ไม่เป็นไร มันท่องอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้ บ้านเราวันนี้กูสอบผ่าน เออไอ้ที่มันจะทำหัวกูในห้อง
เออไม่ได้บอกหลวงพ่ออะไร
ดีแค่ไหนนะ
เฮ้ยเกมน้องมีบทสวดด้วยเหรอ
น้องมีบทสวด
น้องแม่เวลาไปท่องสื่อเหรอลูก
จริง
น้องไปท่องไปดูบทสวดเลยเหรอ
น้องควรเอาตำราเรียนที่จะสอบเนี่ยมาดีกว่าไหมลูกเอ้ย
โอ้โหแล้วมาอันเบลเลอร์เลยนะดูสิ ตอนข่าวครั้งที่แล้วที่น้องเข้าไปสอบหลวงปู่ศิลาอันเล็กๆเองประมาณฝ่ามือเอง
<laughs> เอออ๋อแล้วอันนี้มาเป็นรูปเลยกรอบรูปใหญ่เลย
โอ้ โหใหญ่โตจริงจัง
อัญเชิญมาจากบ้าน <laughs> จะผ่านไหมก่อนพี่ก๊อฟ <laughs> ถ้าผ่านนี่ก็คือว่าเนาะ
<laughs> เฮ้ย เอาหวังว่าจะผ่านนะ
นะคะ หวังว่าจะผ่านขอให้ผ่านแต่ว่ามีคนมา คอมเมนต์นะ
ครับ
บอกว่า ถ้ายกมาทั้งหิ้ง แวะตลาดพระได้
เอาปล่อยเช่าเลยเหรอ
เอาไป
เดี๋ยวสิยังไม่รู้เลยองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าปล่อยเช่าซะแล้ว
หนังสือไม่ต้องท่องแค่จำบทสวดได้ก็พอนะ
ฮะ
สุดในรุ่นเลยครับวงการพระนี่ถึงกับต้องยอม อ่านตำราดีกว่าลูกเอ้ย ท่องตำรา
<laughs> แหมนี่ทำเสียงเหมือนครูเลยนะคุณเนี่ยนะ
อะไร คือสวดมนต์น่ะดีดีลูกดีมากดีดี
ดีดีดีอันนั้นไปสวดก่อนนอนดีกว่า เนาะ
ค่ะ
เอ้ย
อยากรู้ผลน่ะ ถ้ามีผลสอบแล้วมาบอกพี่ด้วยนะลูกเอ้ย
จริง คุณผู้ชมถ้าหากว่าเป็นญาติของน้องเขาหรือเป็นเพื่อนฝูงนะส่งมาบอกหน่อย
<laughs> ผ่านไหม
อ่ะไปหนึ่งเรื่องฮะ คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมพูดไม่ทันขาดคำ เหมือนแบบว่าเนี่ยแหมกำลังเนี่ยเพิ่งพูด
อืม
ยังไม่จบประโยคเลยจนได้
เออ
โดนจนได้
อ่าอ่า
เอาเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นกับการ เกี่ยวกับผักบุ้งอย่างเงี้ยอยากให้เห็นภาพ
อืมอืม อ
ไม่อยากบอืกว่าอะไรเอ้าลองชมฮะ
ม
เทออกนอกกระถางนี่โคตรฮาเลยนะ
ยังไง
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
สมกับคำอวยพรของเพื่อน เทออกนอกกระทะเนี่ยฮาเลยนะเท่านั้นแหละครับเนี่ย ทันทีเลยครับ
โอ้ย
คือกลัวไงกลัวไฟมันจะลุกใส่ไง
เออจริง
แล้วมือก็รีบไงรีบดึงออกไง
เอ
แต่ว่ามันดันไปโดนกระทะ นะฮะ
อเมนูคืออะไรผักบุ้งไฟแดง
ไฟแดง
นี่ได้กิน
สุดท้ายมีแล้วไฟแดงนะขาดแค่ผักบุ้ง
มีแต่ไฟ
เนี่ยดูดิ
เออ เออ
ไฟแดงมานะ
อยากทำก็อยากทำนะเออแต่ก็อยากก็กลัวก็กลัวนะ สุดท้ายไม่ได้กินนะพี่
อวสานผักบุ้ง คนดูไป 1.4 ล้านวิวฮะนะฮะคนแซวกันใหญ่เลยบอกเนี่ยเพื่อนอ่ะวาจาสิทธิ์นะ
เออ อืม
คบหาไว้
เออ เออเดี๋ยวงวดหน้าว่ากันเงี้ยเหรอเออ
แล้วให้เพื่อน แล้วถามเพื่อนเลยว่าหน้าเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมนะ
พูดปุ๊บเจอปั๊บดูสิ แม่
ไม่ทันขาดคำ
พี่ก็กลัวเกิน
ค่ะ อ่ะ
สุดยอดจริง
ไปไหนต่อดี
ทานต่อไหมยังพอได้ไหม
ได้อยู่นะอ่ะอันนี้คืออุปสรรคของอาชีพไรเดอร์นะคะหรือว่าพนักงาน
มา ครับ
Delivery เนี่ยอุปสรรคหนึ่งก็คือน้องหมาเนาะจะไปที่ซอยไหนบ้านไหนนี่คือจะมีเจ้าถิ่นนะ
ใช่
เออนะคะมาถึงไรเดอร์รายนี้ไปส่งแล้วเจอเจ้าถิ่นคนนี้เป็นประจำเจอเจ้าถิ่นตัวเนี้ยเป็นประจำรู้ว่าถ้ายิ่งขับเนี่ย
เขายิ่งไล่เหรออ๋อ
จะยิ่งไล่ มันเป็นอย่างนี้นะ ถ้าหยุดเนี่ยน้องไม่มีอะไร
แต่ไม่ไปก็ไม่ได้ไง
ของไปไม่ถึงลูกค้าจริง
ปัญหาอยู่ตรงนี้ไง
เขาก็เลยอ่ะเอาล่ะ จะกัดก็กัดแล้วกันนะ
ครับ
ไปดูซิว่าเขาสู้กับเจ้าถิ่นยังไงค่ะ
เอา เอาให้คำหนึ่ง เอาดิ
น่ะ น่ะ
เอาจริงๆนะผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะเคลียร์กับคนไหนก่อนเลยจะเคลียร์กับน้องก่อนหรือว่าจะเคลียร์กับพี่ก่อน
ทำไมอ่ะ
คือพี่ก็จอดแล้วก็อ่ะเอาสิ
เอาเลยลูกอ่ะ
กัดไปจบๆทำไมอะพี่ ประชดประชันเก่งอะเราอะ
น่ารักอ่ะ
แล้วหมางงอะเฮ้ยปกติต้องวิ่งไล่ดิวะ
คือหมาอะไรก่อน
มันขาดอะขาดอารมณ์ร่วมอะนุชต้องให้เราไล่ก่อนดินุชจอดไล่กันเลยไม่ได้ โอ้หมดเลย
แล้วก็อึ้งอ่ะแล้วพอพี่ไรเดอร์ไปก็ยังอึ้งอยู่ดี
ก็ยัง หมายังยืนงงอยู่เลยอ่ะ
นี่พี่กอล์ฟ 10.4 ล้านวิว
หูจริงมาก
ป๊าด
หมางงเนี่ยเหรอ โห
หมดอารมณ์ไปแล้วเหอะเขาบอก เอาล่ะ
เอาพอแล้วพอแล้ววันนี้พอแล้ว
วันนี้ ขอบคุณสภาพพิธีกรนะคะจาก F Fashion ค่ะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ